ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม ทุกท่าน ลูกหลานที่มีโอกาสได้ดูได้ชม ถามมาต่อไปจากอาจารย์เฉลิมชัย <laughs> แม่พบกัน ทุกวันวันนี้มีจดหมาย วันนี้มีจดหมายท่านผู้ชม น้องน้ำค้างเขียนมาบอกว่าอาจารย์ช่วยเถอะ ช่วยสักครั้งหนึ่งได้ไหม หนูเนี่ยสนใจลายไทยมากอยากจะรู้จักลายไทยให้มากกว่าที่ เคยเห็น เวลาไปไหนจะได้รู้ว่า ลายไทยตัวนี้ชื่ออะไรเป็นอะไรโอ้โหอยากรู้ขนาดนั้นเลยเลยน้ำค้าง มันยากมากนะ แล้วก็บอกด้วยว่าขอให้อาจารย์ช่วยเถอะ เป็นประโยชน์แก่คนอื่นเขา ให้อาจารย์ช่วยเขียนด้วยนะเขียนให้ดูด้วยนะโชว์นะสาธิตนะโอ้โหสองนาทีเนี่ยนะสามนาทีเนี่ยนะน้ำค้างจะสอนลายไทยทางทีวีเนี่ยนะโอ้แม่เจ้าเกินไปหรือเปล่า แต่เอาเถอะ ยังไง น้ำค้างขอมา ก็ต้องว่ากันไป ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ลายไทยจะเป็นที่เรื่องที่น่าเบื่อสำหรับท่านผู้ชม <laughs> มันจะมีการสอนลายไทยเกิดขึ้น <laughs> จะสอนลายไทยเกิดขึ้นตั้งแต่กนกสามตัวไปเรื่อยๆน่าเบื่อมาก ท่านผู้ชมครับ เอาเถอะครับลายไทยเป็นของชาติเราเป็นสมบัติของชาติยังไงท่านก็ทนดูไป เดี๋ยวท่านดูแล้วท่านจะชอบว่าลายไทยของเรานั้น วิจิตรพิสดารงดงามยิ่งใหญ่ <laughs> แล้วท่านจะรู้ว่ายิ่งใหญ่อลังการ สวยงาม แล้วติดตามชม ต่อไป วันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ เขียนลายกนกสามตัวโชว์ไปก่อน แล้ววันนี้ไม่สวัสดีท่าน เราจะขึ้นด้วยกนกสามตัว แล้วเจอกันงวดต่อไป ลายไทย พุ่มข้าวบิน <laughs> ดู ท่านผู้ชมดู กนกสามตัวซึ่งเป็นพื้นฐานของลายไทยของเรา จำไว้ว่า มันจะต้องขึ้นแบบนี้อืม อ่าน อ่านแน่ ลายกนกสามตัว จะต้องขึ้นแบบนี้มีหนึ่งมีกับสองมีกนกหนึ่งตัวแบ่งนี่เป็นสองตัวแบ่งนี่อีกตัวเป็นสามมีกาบอีกอันหนึ่งมีกนกนี่อีกตัวหนึ่ง นี่ขึ้นอย่างนี้ง่ายๆอย่างนี้นี่พื้นฐานของลายไทย จำไว้ลายไทยต้องมีกาบขึ้นมา แล้วก็มีกนกแยกออกเป็นสามตัว นี่คือพื้นฐาน ของการเขียนลายไทย อยู่ในสามเหลี่ยมอย่างนี้ พอก่อนท่านพี่น้องประชาชน สวัสดีครับว่าจะไม่สวัสดีแล้วบ๊ายบายแล้วพบกัน ลายไทยตอนต่อไป